คำคมว่ายังไงคะโค้ชวิน
สำหรับคำคมวันนี้นะครับฝากกันไว้เลยครับว่าปากบอกว่าเข็ดพอมีเลขเด็ดอ่ะเอาใหม่ ขอบคุณครับ
คำคมวันนี้นะครับฝากถึงคนเหล่านั้นนะฮะที่ชอบเลิกกับแฟนสุดท้ายกลับไปคบกันใหม่นะครับว่าคำพูดเหมือนดีนะครับเพชรดีกรีเหมือนเดิมนะครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่
แล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากคำคมไว้นะครับว่าเจ็บใจที่รักพังแต่เจ็บจังที่รักทองขาเซลนะครับ
ไอ้ยะ
สำหรับคำคมวันนี้นะครับก็คือแน่นอนนะแมวเปอร์เซียเราฝากมานะฮะ
แมวเปอร์เซียฝากมาว่ายังไงคะโค้ชวิน
สำหรับคนที่ชอบทำบุญกันเลยนะครับว่าต้องถามว่าเข้าพรรษาต้องทำบุญแต่ถ้าอยากได้คุณต้องทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้มัน
บ๊ายบาย
เฮ้ยวันนี้ผมหล่อนะวันผมเซ็ตมานะเซ็ตได้ดีนะฮะก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับก็ขอฝากคำคมไว้นิดนึงนะครับคำพูดมากมายนะครับความหมายโรเนียวครับผม
โรนี่แปลว่าอะไรครับ
งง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 งดีดีเนี่ยถ้าเราแบบให้คนแบบงงอย่างเงี้ยคนจะเริ่มมาเม้นแล้วแบบเอ้ยโรเนียวคืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคนมาเม้นอย่างเงี้ยเมื่อกี้เม้นรันนะเมื่อกี้เม้นรันเป็นการเพิ่ม
ใช่แต่ว่าคำว่าโรเนียตอนนี้คือคนที่งงเนี่ยไม่ใช่คนดู
engagement
เรานั่นคือเรา
อยู่ดีๆก็
ก็ไม่ใช่ก็ชมตัวเอง วันนี้ผมหล่อนะ